สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างตั้มร้านHoukandBankนะครับ วันนี้จะ มารีวิวการเปลี่ยนจอนะครับของ MacBook Pro Touch Bar สิบห้า นิ้วนะครับ ปี สองพันสิบหก คือตัวเครื่องครับจะเป็นลักษณะ หน้าจอนะครับ แตกมาลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ รีวิวในการเปลี่ยนจอนะครับ มาดูกันเลยว่าเป็นยังไง ครับ ตอนนี้ก็ เราจะทำการแกะฝาหลังนะครับ ข้อควรระวังก็คือตัวนี้จะเป็นรอยได้ง่ายครับ เวลาเรางัดฝาหลังเนี่ยเราไม่ควรใช้ตัวที่เป็นเหล็กนะครับ ใช้ตัวแซะที่เป็นตัวพลาสติกเพื่อปลดล็อกมันขึ้นมาก่อน มันจะมีล็อกทั้งหมด สี่มุมนะครับ มีมุมข้างหนึ่งมุม ตรงกลางสองมุม แล้วก็ มุมข้างด้านซ้ายนะครับ งัดมันขึ้นมา พอเราปลดล็อกมันเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะเอาฝาหลังออก ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องจับ ตัวมุมฝาหลังครับ มุมใดมุมหนึ่ง เพื่อที่จะดึงฝาหลังออก มันเป็นการแบบสไลด์ไปด้านหน้านะครับ แค่นี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในเครื่อง ก่อนที่เราจะทำการอะไรต่างๆของเครื่อง ตัวนี้เราจะต้องปลดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ สังเกตดีๆว่ามันจะมีสายเชื่อมแบตเตอรี่อยู่ เราไม่ควร แกะน็อตที่มันยึดแบตเตอรี่ขึ้นมาเลยนะครับ ให้ทำการปลดสายเชื่อมก่อน เพื่อที่ให้บอร์ดกับแบตเตอรี่มันไม่เจอกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะยกในส่วนของตัวน็อตล็อกแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ แค่นี้ก็เป็นการตัดไฟในส่วนของตัวบอร์ดกับแบตเตอรี่ไม่ให้มันชนกันแล้วนะครับ เสร็จละ ตอนนี้เราก็จะ ทำการ เปลี่ยนจอ ในการเปลี่ยนจอตรงนี้เราต้อง แกะน็อตนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณเกือบสามสิบตัวได้ เริ่มกันเลยแล้วกันครับ
มันไม่ค่อยเข้า คือจะให้มันคุยเยอะกว่านี้ก็คือต้องคุยมือถือกับตั้งตัวนี้ ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ชัวร์ คือไม่ได้ชัวร์จริง มันต้องแกะเครื่องใช่ปะจริงๆนั่นต้องมีวาล์วตั้งแล้วก็มาอีกขาหนึ่งแล้วก็จับมือถือลงมาบน ใช่ เพราะว่าเราถ่ายลักษณะนี้หมดทุกงานอยู่แล้วไง ก็ต้องมี
ตรงนี้พอเราปลด น็อตที่ยึดจอเสร็จแล้วเราก็จะแกะสายแพรจอออกนะครับ
นี่
ตรงนี้ต้อง ระวังนิดนึงครับ ถ้าเราแกะไม่ดี เขี้ยว ในส่วนของตัวสายแพรเนี่ยครับ มันจะหัก เราต้องปลดในส่วนของ เสาสัญญาณนะครับของ Wi-Fi ที่บอร์ดตรงนี้ออกด้วยนะครับ เวลาแกะก็ระวังนิดนึงครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดติดออกมาพร้อมกับตัวเสาสัญญาณนะครับ
ขาย MacBook ลูกค้ามาเปลี่ยน ลูกค้ามาเปลี่ยนของเครื่องแล้วก็เช็คดูแล้วก็ย้าย
ตอนนี้พอเราขันน็อตทั้งหมดออกไปแล้วนะครับ
ออกหน้าร้านเลย
เราก็จะยกจอออก ข้อควรระวังที่เรา จะเอาจอออกเราต้องดูให้ดีนะครับ มันจะติดในส่วนของตัวเสาสัญญาณตรงนี้เราต้องยกเสาสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้ขึ้นก่อน ถ้าเราไม่ยกขึ้นแล้วเราดึงจอออกเลย มันจะ ขบกับ body ครับทำให้ body top case ข้างล่างจะเกิดรอยได้ ตรงนี้พอเรายกเสาสัญญาณของตัว Wi-Fi ตรงนี้ครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะยกจอออกได้เลย ก็ค่อยๆยกขึ้นนะครับ แค่นี้เสร็จ เดี๋ยวเราจะทำการเอาจอตัวใหม่ใส่เข้าไป ก่อนเราจะใส่จอตัวใหม่เข้าไปตรงนี้เราต้อง <coughs> ดูในส่วนของตัวด้านสายแพรนะครับ ตรงนี้เป็นสายแพรแบ็คไลท์ สายแพรกล้อง ข้อควรระวังของมันเลยเราต้อง ค่อยๆวางมันเข้าไป เสร็จแล้ว เราต้องดูตัวสายแพรที่อยู่ข้างล่างนะครับ ให้มันชัดเจนว่า จะไม่มีอะไรไปทับมัน เพราะตรงนี้ถ้าเกิดว่า มีเศษ เป็นเศษฝุ่นหรือที่เป็นเศษแข็งพลาสติกอะไรก็ตามลงไปอยู่ในข้างล่างทับ ในส่วนของตัวสายแพรก็จะทำให้ จอเราเสียนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่มประกอบ น็อตต่างๆเข้าไปในเครื่องเหมือนเดิม โอเค
อืม
เมื่อวานเพิ่งขอไปไปสองเครื่องว่าจะเอามาเปลี่ยนเป็น อันนี้
อืม
เราเข้าพรุ่งนี้เหรอ
ไม่รู้ต้องถาม ยังไม่ได้กดเลย แค่ ลูกค้าซื้อไปสองเครื่องเมื่อวานจะเอามาเปลี่ยนเป็นเครื่องที่ใหม่เครื่องหนึ่งแต่ว่า เครื่องใหม่แล้วเครื่องใหม่ ตอนนี้ปัญหาว่าเครื่อง เครื่องใหม่มาใช่ ก็ตามนั้น เปิดดูใหม่เปิดดูใหม่ เดี๋ยวต้องหาที่ความจริง ไม่ได้ข้างบนไม่มี บอกว่า ทำดีมาก คือตอนแรกผมไม่รู้ มีมันเลย แม่ที่มันเลย ตรงนี้มันก็เลยคิดว่า ก็เสร็จแล้วทีนึง แล้วก็เดินเข้าไป แล้วก็มีกระเป๋าอะไรบ้างแล้วก็ตั้งให้มันทำงานที่ลูกค้าไป แล้วก็กลับมาที่ร้านมันก็จะเห็น เออของทุกอย่าง ก็ได้นั่นแหละใช่ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็วอชแล้วออกร้านมาใช่ แต่ตัวนี้มันมองไม่เห็นไงคือไอ้เราจะต่อตัวใช่ไหม ใช่
โอเค
ก็ได้ อาจจะลองดูแต่แต่แต่ตอนนี้คือแบบ เออ เออ
ครับตอนนี้เราก็ <coughs> จะเช็คในส่วนของ จอที่เราใส่เข้าไปนะครับว่า มันมีรอยบิมันเหลื่อมไหม เราใส่จอมันพอดีกับ top case ในส่วนตัว body ไหม นะครับ ก่อนที่เราจะ ขันน็อตยึดจอทั้งหมดให้มันสมบูรณ์นะครับเราต้องดูในส่วนของ ระดับ ของจอแล้วก็ body นะครับ โอเค
ก็ลงมาเรื่อยๆ
พอเรายึดน็อตทั้งหมดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ข้อควรระวังเลยก็คือเวลาเราจะใส่สายแพรจอเข้าไปกับตัวจอเนี่ย เราต้องดูเขี้ยวให้มันตรงนะครับ ก่อนที่เราจะกดตัวสายแพรลงไป ไม่งั้นเดี๋ยวเขี้ยว ถ้ามันไม่ตรงมันจะหักนะครับ และจะทำให้จอที่เราใส่ไปเนี่ยเสียเลย และอีกจุดสำคัญก็คือตัวเสาสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้ถ้าเราไม่ต่อ หรือว่าเราต่อไม่ดีมันเกิดการชำรุด มันจะทำให้สัญญาณ Wi-Fi กับบลูทูธของเราเนี่ยจะเจอน้อยมาก หรือไม่จับสัญญาณเลย ต้องระวังนิดนึงครับ เวลาตอนต่อลงไปใน <coughs> ในบอร์ดพอเรายึดสมบูรณ์หมดแล้ว เราก็จะใส่ตัวล็อกต่างๆ เพื่อช่วยยึดกันไม่ให้มันขยับเขยื้อนนะครับ โอเค พอเรายึดทุกอย่างครบหมดแล้วขั้นตอนสุดท้ายเลยเราก็จะยึด แบตเตอรี่นะครับ ลงไปกับเมมบอร์ด เราต้องยึดน็อตลงไปก่อน พอเรายึดน็อตเสร็จแล้ว ต้องทำการเชื่อมสายเชื่อมนะครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่เข้าไปในเมมบอร์ด ถ้าเราไม่เชื่อมสายเชื่อมหรือ เราทำสายเชื่อมตัวนี้มันขาด เมมบอร์ดมันจะไม่เจอแบตเตอรี่นะครับ มันจะเสียทันที เราต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เลย โอเค ตอนนี้เราก็ตรวจเช็คอีกทีนึงว่าเรา ยึดน็อตทุกอย่างโอเคไหม หรือว่าเรา มีไม่ได้ยึดตรงไหนไหม เพื่อตรวจสอบก่อนที่จะประกบฝาหลังนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะใส่ฝาหลังลงไป เวลาใส่ฝาหลังเนี่ย เขี้ยวล็อกตรงฝานะครับ มันจะยึดอยู่สองข้างซ้ายขวา ให้ทำการใส่ทีละด้านนะครับ เสร็จแล้ว ปึ๊บ ตอนนี้เราก็จะ ยึดซ้ายขวาเรียบร้อย กดล็อกนะครับ จะมีมุมซ้ายแล้วก็มุมขวา กับตรงกลางสองฝั่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จอที่เราเปลี่ยนไปแล้ว มันจะใช้งานได้ไหมนะครับ เราต้องเชื่อมสายชาร์จ ในการเปิดเครื่องนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีการตัดแบตเตอรี่ไป มันจะทำให้เครื่องเปิดไม่ติด ตอนนี้ก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรมาเราก็จะมารีวิวใหม่อีกทีหนึ่งขอบคุณครับ